หนังสือเสียงสารคดี สามทศวรรษสายน้ำและความทรงจำ เขียนโดย ธีรภาพโลหิตกุล เรื่อง เสียงเพรียกแห่งความทรงจำที่ลำน้ำหอม ตอนที่หนึ่ง ความดีที่ทำให้ข้าพเจ้าตรึงใจจะคบหากับสายน้ำเป็นมิตรสนิทเสมอมา คือการที่เขาไม่เลือกคบเพื่อน ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไปร่ำไห้ระบายให้ฟัง สายน้ำก็รับฟังอย่างหมดใจ และมีแต่ความเยือกเย็นเป็นเครื่องปลอบโยน ใครมีความปิติยินดีในชีวิตไปเล่าให้รับรู้ สายน้ำก็ร่วมยินดีอย่างจริงใจด้วย จึงไม่ว่าผู้ดีหรือไพร่ ชาวนาผู้ยากไร้ หรือกษัตริย์ผู้ทรงสิทธิ์ สายน้ำก็เก็บรับเรื่องราวและความทรงจำอันหลากหลาย ทั้งบวก ลบ ไว้โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ อย่างที่ริมลำน้ำหอมหรือทรงเฮือง ใจกลางเมืองเว้ในเวียดนาม พระราชสุสานแห่งกษัตริย์ราชวงศ์เหวียนพระองค์หนึ่ง ถูกบันทึกเป็นตำนานแห่งสายน้ำอย่างน่าลังเลใจ ว่านี่คือเรื่องราวของกษัตริย์ ศิลปินผู้ปรีชาชาญ หรือกษัตริย์กวีผู้เจียมพระองค์ที่สุดในโลก หรือคือราชันผู้ทรงบ้าคลั่งอย่างเลือดเย็นกันแน่ ย้อนกลับไปสู่คืนวันในประวัติศาสตร์ สมัยพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ช่วงเวลาอันน่าระทึกใจของบรรดาอุษาคเนย์ประเทศ ด้วยเหตุเพราะสองมหาอำนาจนักล่าอาณานิคม คืออังกฤษและฝรั่งเศสกำลังฮึกเหิม จึงเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองที่จะวัดกึ๋นกันว่า ผู้นำประเทศใดจะมีศักยภาพนำพาชีวิตรอดปลอดภัยจากลัทธิล่าเมืองขึ้นไปได้ ณ ดินแดนอันนำหรือเวียดนามในร่มเงาราชวงศ์เหวียน ชะตากรรมนำส่งพระเจ้าตือดึกขึ้นเวทีประวัติศาสตร์ ในขณะที่มหาอำนาจฝรั่งเศสกำลังแสดงแสนยานุภาพอย่างเกรี้ยวกราด แต่พระองค์กลับทรงอ่อนแอ ทั้งพระวรกายและพระราชหฤทัย ในทางพระวรกายกล่าวกันว่า เป็นพระราชาที่มีพระวรกายสูงเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร และทรงมิอาจมีรัชทายาทสืบราชบัลลังก์ได้ แม้จะมีเสียงร่ำลือว่า ทรงมีพระชายารวมถึงเหล่าสนมน้อยใหญ่มากมาย นับได้ถึงร้อยสามคนก็ตามที สังคมเวียดนามที่รับเอาขนบธรรมเนียมในลัทธิขงจื๊อมาจากจีนนั้น เพียงแค่ชายสามัญชนที่ไม่มีลูกสืบสกุล ก็ถือเป็นความอับโชคยิ่งนักแล้ว แต่องค์ตือดึกเป็นถึงกษัตริย์ ซึ่งจำเป็นอย่างใหญ่หลวงที่จะต้องมีรัชทายาท ทว่าพระองค์กลับทรงทำไม่ได้ จุดนี้จึงกลายเป็นปมด้อยอันน่าอับอายในพระราชหฤทัยเสียยิ่งกว่าความต่ำต้อยทางพระวรกายเสียอีก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก วิบากกรรมซ้ำเติมเข้าไปอีก เมื่อดินแดนอินโดจีนทั้งหมดไม่อาจทัดทานอำนาจจากปลายกระบอกปืนของฝรั่งเศสได้ พระองค์ในฐานะพระราชาธิบดีแห่งอันนำประเทศ ต้องทรงยอมเซ็นสนธิสัญญาปาติโนตร่วมกับผู้แทนของลาวล้านช้างและกัมพูชประเทศ มีสาระสำคัญคือการยอมรับเป็นดินแดนในอาณัติของฝรั่งเศสอย่างมิอาจบิดพริ้ว ประวัติศาสตร์จารึกไว้ทันที เวียดนามตกเป็นเมืองขึ้นในแผ่นดินของพระองค์ ทั้งๆที่มูลเหตุอันเปรียบเสมือนเชื้อไฟนั้น มันเริ่มประทุมาก่อนหน้านั้นแล้ว โดยมิอาจขัดขืนฝืนกระแสใดๆ ทรงก้มพระพักตร์ยอมรับชะตากรรมในการเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มิอาจชี้นิ้วกำหนดอนาคตประเทศของพระองค์ได้เลย กอบกับทรงมีพื้นฐานในงานวรรณศิลป์ ทรงโปรดการแต่งกวี จึงทรงหันมาทุ่มเทชีวิตให้กับงานสร้างสรรค์ทางศิลปะวรรณคดี เพื่อลบปมด้อยในพระราชหฤทัย และลืมสถานะกษัตริย์ที่ไร้พระราชอำนาจ ซึ่งคอยกดดันและหลอกหลอนพระองค์อยู่ตลอดเวลา ทรงทุ่มเทเวลาให้กับการสร้างพระราชสุสานของพระองค์เอง ตามโบราณราชประเพณีแห่งราชสำนักเวียดนาม ที่เมื่อกษัตริย์ได้ขึ้นครองราชบัลลังก์ จักต้องมีพระราชภารกิจสำคัญประการหนึ่ง นั่นก็คือการสร้างพระราชสุสานไว้เป็นที่พำนักชั่วนิรันดร ตามคติความเชื่อที่รับทอดกันมาแต่โบราณว่า ยามมีชีวิตอยู่ เราเป็นเพียงแขกผู้มาเยือน ยามสิ้นลมหายใจแล้ว จึงได้เป็นเจ้าของบ้าน ด้วยเหตุนี้สังคมเวียดนามจึงถือว่าบุตรคนใดซื้อโลงศพเตรียมไว้ให้พ่อแม่เมื่อยามแก่เฒ่า ถือเป็นบุตรกตัญญู และจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่กษัตริย์จะทรงสร้างสุสานเตรียมไว้ตั้งแต่ยังทรงมีพระชนชีพ พระเจ้าตือดึกทรงเลือกชัยภูมิริมฝั่งแม่น้ำหอม บริเวณตำบลหวันเนียน ซึ่งแปลว่า ชั่วนิรันดร์ สำหรับการสร้างพระราชสุสาน อันถือเป็นแดนสุขาวดี ที่พระองค์จะทรงหลีกหนีความวุ่นวาย จากโลกแห่งความเป็นจริงภายนอก ที่รังแต่จะฉุดรั้งพระราชหฤทัยให้ต่ำต้อยและตกต่ำลงไปเรื่อยๆ ทรงทุ่มเทพระราชทรัพย์และกะเกณฑ์แรงงานในการก่อสร้าง จนพระราชสุสานเสร็จสิ้นภายในสามปี แล้วจากนั้นก็ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในพระราชสุสานอันเป็นส่วนพระองค์เองมากเสียยิ่งกว่าจะประทับในพระราชวัง ด้วยทรงสร้างพระราชสุสานดังอุทยานสวรรค์ ร่มรื่นด้วยแมกไม้ สายน้ำ และงานศิลปะสถาปัตยกรรม ประดับเครื่องไม้งดงาม ไว้สำหรับทรงพระเกษมสำราญ กับงานกวีนิพนธ์ กระทั่งล่องเรือ ตกปลา ขับกลอน และสดับเสียงคีตศิลป์เสนาะโสต จนกล่าวได้ว่า พระราชสุสานของพระองค์แตกต่างจากของบูรพกษัตริย์ ด้วยเป็นสุสานที่ไม่เหมือนสุสาน หากเป็นสถานที่ซึ่งความโศกเศร้าแย้มยิ้ม ความเบิกบานร่ำไห้ ลืมเรื่องร้ายใจก็ยิ้ม ฉุกคิดถึงความจริงใจก็ร่ำไห้